สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยใครที่หลงเข้ามาดูครับก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ และก็คลิปนี้ครับเรียกว่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะเปิดมาหน้านี้นะทั้งหมด4แพ็คนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอไล่ดูตัวก่อนเพราะว่าผมไม่ได้ดูมาก่อนเลยนะว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็นี่แพ็คแอมาริดนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมนะก็แพ็คนี้ขอเป็นซัวเรสตัวเดียวละกันนะครับแล้วก็ไปแพ็คต่อไปเลยนะครับเป็นแพ็คของมาดริด นะครับแพ็คนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจทุกคนจริงๆแต่ผมมีคูตัวแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของรามอสแพ็คนี้เนี่ยน่าจะคุ้มสำหรับผมอยู่นะถ้าเปิดนะครับแต่ก็เปิดอยู่แล้วแหละ4แพ็คนะครับก็เป็นแพ็คแมนซิตี้ต่อ แพ็คแมนซีเนี่ยบอกเลยว่าแถวบนนะครับผมขาดแค่เบอร์นาโด1คนนะครับแถวล่างขาดแค่คายวอลเกอร์แพ็คนี้2คนนะที่ผมยังไม่มีโอกาสเจ๊งเยอะมากๆแล้วก็แพ็คสุดท้ายจะเป็นแพ็คแมนยูเนาะแพ็คนี้เนี่ย ก็ 50-50 เลยนะคาวานี่นะครับอยากได้มากๆเลยนะครับก็ ซาก้าเอ้ยวันบิซาก้าเนี่ยผมมีแล้วนะครับนอนนี่ผมก็มีแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับแต่ก็อยากได้นะลุคชอกับเฟรดเนี่ยขอแบบเจ๊งๆเลยแพ็คแมนยูก็เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คแมนซีก่อนละกันเพราะว่า ตัวผมมีค่อนข้างเยอะนะตัวแพ็คแมนซีมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอคนละ1ไลค์เพื่อที่จะสถิตกับครั้งแรก ไป ขอเปิดหัวแบบสวยๆนะโคนามิ เติมทองเข้ามาแล้วอย่าให้เจ๊งอีกนะอาทิตย์นี้ มาฮะขอเป็นแบ็คขวาก่อน เท้าขวาก่อนเฮ้ยเท้าขวาวอลเกอร์ได้ไหมโอ้โหเบอร์5สโตนข้ามเลย มีแล้วนะสโตนอ่ะ มีแล้วอ่ะประเด็นน่ะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเรามาเปิดให้ดูนะครับมาเปิดให้ดูนะครับถามว่า ID ไหนอีก ID หลักนี่แหละครับเวลาเปิดแพ็คนะ จัดมา ไม่ต้องดูอะไรละ ขอได้ไหมขอไม่ซ้ำอ่ะ ขอวอลเกอร์กับเบอร์นาโดอ่ะเอ้ยเบอร์นาโดซิวานี่ครับ โอ้โห มาซ้ำอีกแล้วว่ะเควินเดอะบอย ไม่อยากได้แบบ คือสำหรับผมนะเว้ยผมเป็นคนที่ถ้ามีฟีเจอร์แล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ถือว่ามี ผมอยากได้ฟีเจอร์ที่ไม่มีเอามาประดับทีมนะมันสวยอ่ะประเด็นอ่ะ มาครั้งสุดท้ายของแพ็คแมนซี จัดมา บางทีก็ให้ดีเกินแพ็คเนี้ย มาครับขอ วอลเกอร์นะ วอลเกอร์นะครับ แล้ว โอ้โหสเตอร์ลิงผมก็มีแล้วข้ามให้ไว ข้ามให้ไวเนี่ย ถ้าผมว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมคงว่าผมแหละเฮ้ยจะเปิดทำไมอ่ะโอกาสซ้ำโคตรเยอะ นะผมก็รู้แต่บางทีในคำว่าโอกาสซ้ำเยอะครั้งแรกอ่ะ อาจจะมาไม่ซ้ำไงผมก็รออยู่ ว่า3ครั้งอ่ะขอตัวไม่ซ้ำแค่ตัวเดียวอ่ะมันก็คุ้มแล้วเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเหลืออีก3แพ็คนะ ก็ไปลุยแพ็คอังกฤษให้หมดเลยแล้วกันนะครับแพ็คนี้นะ ถ้าตามสเต็ปนะเว้ยโคนามิต้องให้ผมเจ๊งแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เดอะบอยออกไง จัดมาขอลูกชอ ไม่ลูกชอก็เฟรด นะครับขอ2คนเลยอยากเล่นอ่ะตัวแบบอินดี้อินดี้หน่อยอ่ะ มา โอ้โห เดเคอา อันนี้หนักหน่วงนะอันนี้คือหนักหน่วงนะครับ DKR ออกมาเนี่ย เกินคาดมากๆคือเกินไปนะโคนามิ แต่ก็ยังไม่ซ้ำนะวันนี้จัดมา คือถ้าพูดปุ๊บ DKR มานี่ร้องจากเลยนะ มาฮะจะได้ใครครับ ขอเป็นเท้าขวาก่อน โอ้เท้าซ้ายลูกชอปะเนี่ยเบอร์23โอเคลูกชอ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  โอเคประสบความสำเร็จแล้ว แพ็คนี้ประสบความสำเร็จแล้วแพ็คแมนยูตัวนี้เนี่ยตัวต่อไปนะครับคือกำไร คือกำไรเลยกำไรขอเป็นคาวานี่ได้ไหมอาจจะเยอะเกินไปงั้นขอเป็นเฟรชละกันนะครับจะกินเยอะหรือกินน้อยจัดไป ขอแบบเฟรชได้ปะเท้าขวาก่อนต้องลุ้นเท้าขวาก่อน เท้าขวาขาวๆหรือว่าดำๆนะ ต้องมาฮะแล้วเท้าโอ้โหมาเชียว มาเซียวหรือว่ามาเที่ยวผมก็มีแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะได้ลูกชอมาก็ชื่นใจอยู่แหละก็ชื่นใจอยู่นะครับมาขอเป็น แพ็คแอดมาริดละกัน นะครับแพ็คนี้ขอเท้าขวาเบอร์9จัดมา ขอไม่เจ๊งนะเว้ย มาฮะเปิดแบบไม่ลีลาเราแบบเปิดสายเปิดอยู่แล้วนะฮะ มาครับ โอ้ยเท้าขวา ซัวเรสป่ะขอดีๆนะเบอร์6เบอร์10เป็นอะไรนะคอเลอาสักอย่างนี่แหละเล่นปีกนะ ก็ ไม่เป็นไรผมก็ยังไม่มีนะค่อยเอามาเล่นแบบอินดี้อินดี้นะแผน 4-3-3 อะไรเงี้ย จัดมา มาครับขอซัวเรส ขอซัวเรส นะครับยังไม่มีนะซัวเรสนะครับ ขอได้ป่ะโคนามิ เฮ้ยเท้าขวาโอเครองเท้าเหลืองซัวเรสเปล่า โอ้โหเบอร์21ใครวะเนี่ยกองหลังปะ เฮ้ยไม่ใช่ยานิกคาราสโกตัวนี้ก็ ทีมชาติเบลเยียมนะโอเคได้ปีกซ้ายด้วยแต่เป็นปีกซ้ายตัวต่ำไง LMF นะ ก็มาฮะ แต่วันนี้เรายังไม่ซ้ำนะเว้ยเอาดี จัดมา8ตัวเปิดไป8ตัวยังไม่ซ้ำสักตัวเอาดิ ถือว่าดวงก็ดีแต่มันยังไม่สุดไง มาฮะ ขอเบอร์9เฮ้ยเท้าโอ้ยเบอร์9เท้าขวาเบอร์9มันต้องอย่างนี้สิครับผม แพ็คนี้คุ้ม นะแพ็คแอตมาดริดคุ้มแล้วนะครับหลุยส์ซัวเรสมาตาม คำเรียกร้องอันแน่มาฮะแพ็คสุดท้ายเนี่ย มาแล้วครับคุณผู้ชมใครฟังอยู่ตอนนี้นะใครฟังถึงตอนนี้ นะครับกด5มารัวๆนะครับกด5มา1ตัวก็ได้5เลขเดียวหรือว่า55หรือว่า555ก็ได้ถ้าฟังถึงตอนนี้นะเพราะว่าผมจะรักคุณมากเลยถ้าคุณฟังผมจนจบนะฮะมาฮะ ขอตัวเดียวเลยผมชอบตัวอินดี้นะเว้ยขอบาเบเด้ ขอคนเดียวเลยจัดมาขอบาเบเด้ตัวเดียวฮาซาไม่เอาเบนไซม่าไม่เอา นะอยากได้กองกลาง box to box คนนี้นะครับ มาฮะ โอ้โหเฮ้ยบาเบเด้เบอร์15บาเบเด้ มันต้องอย่างนี้ดิครับผม มันต้องอย่างนี้สิครับผมเบอร์15ครับ ก็ดวงดีอีกแล้วอ่ะครับผม4แพ็คคุ้มไปเลย4แพ็คเอ้ย แพ็คแมนซีผมได้ใครวะ แพ็คแมนซีไม่คุ้มดิ แพ็คแมนซีผมซ้ำนะผมเจ๊งไปนะแพ็คแมนซีมาฮะ โอเค คุ้มแล้ว ไม่ขอเยอะอันนี้ไม่ขอเยอะแล้วนะครับขอวารานแล้วกันเอามาคู่ฟันไดนี่จัดมา ถ้าวารานมานะคู่ฟันไดเนี่ยแน่นปากอะคำว่าฟีเจอร์นะ มาฮะ ขอเบอร์5วาราน เฮ้ยเท้าขวาคนเดิมปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่เอเดนฮาซาว่ะเบอร์7ฮาซาว่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราเปิดไป11ตัวแล้วนะ11บอล ไม่ซ้ำสักคนน่ะ ให้ตายเถอะพ่อคุณ คลิปนี้มันช่างจะสุดยอดเหลือเกิน มาครับครั้งสุดท้าย ลุย ขอปิดคลิปแบบสวยๆด้วย วาราน กองหลังเท้าขวารองเท้าไม่ใช่ไม่เอานะโอเคโอ้โหเป็นรามอสว่ะรามอสผมมีแล้วโถ่เอ้ย ถ้าเป็นวารานนะ สุดจัดอะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ลากันแบบงามๆฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ